เหรียญเนี้ยนะฮะผมได้มาจากการประมูลที่ประเทศฮ่องกงเคาะไปเคาะมาจน limit ในวงเงินวันนั้นนะแปดแสนบาท พี่เขาติดเพดานแปดแสนผมคิดว่าผมต้องได้แน่นอนละเศรษฐีจีนคนหนึ่งมาไล่เคาะด้วยครับ Stack and Bower ฮ่องกงมีข้อความกลับมาว่า Creation หยุดประมูลก่อนเนื่องจากมีนักประมูลผู้ประมูลท่านอื่นไม่สามารถเข้าระบบได้ครับผมชื่อมีชัย เถาเจริญนะฮะถ้าชื่อสากลหรือชื่อในต่างประเทศเนี่ยก็จะเรียกผมไมเคิลนะฮะปัจจุบันเนี่ยผมทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่พัทยาหมู่บ้านจัดสรรและคอนโดมิเนียมนะฮะแล้วก็เป็นบริษัทที่รับเหมาก่อสร้างเกี่ยวกับงานประมูลรัฐบาลนะครับคือชีวิตในวัยเด็กผมเนี่ยลำบากมากเลยไม่เคยขอตังค์พ่อแม่สู้ด้วยตัวเองนะฮะคุณพ่อก็เป็นชนจีนเชื้อสายไต้หวันนะฮะแล้วก็คุณแม่ก็เป็นคนชลบุรีนะฮะครอบครัวคุณแม่เนี่ยเป็นครอบครัวนักมวยผมเรียนหนังสือที่กรุงเทพการบัญชีวิทยาลัยก็จันทร์ถึงศุกร์นะฮะแล้วก็วันเสาร์ถึงเที่ยงหลังจากนั้นช่วงบ่ายว่างก็ต้องไปไปเดินประตูน้ำละไปซื้อเสื้อผ้าสำเร็จเตรียมตัวกลับมาขายที่ชลบุรีนะฮะจบจากกรุงเทพการบัญชีก็เรียนต่อจบปริญญาตรีด้าน Finance and Banking หลังจากนั้นก็พลิกผันตัวเองมาเป็นหนุ่มธนาคารระหว่างทำงานธนาคารเนี่ยเราไปเรียนปริญญาโทที่ธรรมศาสตร์เพื่อนร่วมรุ่นผมที่ดังๆที่เขารุ่นพี่ผมอ่ะก็อย่างเช่นคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์พี่ชูวิทย์กับผมก็เรียนห้องเดียวกันคลาสเดียวกันปริญญาโทระหว่างนั้นจบมาเนี่ยผมก็คิดว่าอืมผมอยู่แบงก์อะผมเบื่อละกับชีวิตที่จะต้องทำงานในระบบอ่ะหกเจ็ดปีนะฮะประสบการณ์หรืออะไรเนี่ยเพียงพอละในการดูที่ดินทำเล location ในการที่ตั้งสถานที่ตั้งของโครงการเนี่ยเราต้องออกมาทำด้วยตัวเราเองละครั้งแรกผมออกมาผมก็ไปกู้พวกบริษัทหลักทรัพย์มาทำโครงการที่บ้านที่อยู่ทุกวันนี้นี่ก็เป็นโครงการแรกในชีวิตผมที่ใช้เงินกู้จากบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทเรื่องนี้ประมาณสักเกือบยี่สิบปีที่แล้วครับคืออย่างนี้ฮะตอนผมอายุสิบ สิบเจ็ด สิบห้าเนี่ยผมเป็นคุณตาผมเป็นชาวประมงเวลาไปออกทะเลไปอะไรเนี่ยก็ต้องไหว้เจ้าแม่สามมุกที่บ้านเวลามีการไหว้ปีใหม่ไหว้หรือเทศกาลตรุษจีนเนี่ยเราจะมีไหว้กระดาษว่าวไหว้อะไรทุกอย่างไหว้นึกถึงไปถึงเจ้าแม่สามมุกนะฮะ ทำให้ผมเนี่ยซึมซับเรื่องปาฏิหาริย์เรื่องอะไรนะฮะจากแต่คุณตามา ผมเนี่ยเริ่มคิดคิดว่าเอ้ยมันมีจริงเหรอจนวันหนึ่งเนี่ยผมเนี่ยไปได้เหรียญหลวงพ่อโสธรมาเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรวัดท้ายเซิร์ดเป็นเหรียญศึกละผมซื้อมาห้าร้อยบาทผมก็ใส่ วันนั้นผมทำเกี่ยวกับเรื่องตัดกระดาษงานหัตถกรรมที่จะส่งครู ผมก็ตัดแล้วคัตเตอร์เนี่ยนะฮะ โดนที่นิ้ว คมมากเลยไม่เข้า ผมก็คิด ปาฏิหาริย์มันมีจริงนี่นะผมไม่เป็นอะไรเลยตั้งแต่นั้นผมถึงเชื่อว่าอย่างที่คุณตาพูดว่าปาฏิหาริย์มีจริงแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะ ทำให้ผมเนี่ยเริ่มรู้สึกที่จะเริ่มศึกษาเรื่องหาของสะสม ผมสะสมเป็นพระเครื่องทั้งในจังหวัดชลบุรีทั้งระบบ ทั่วๆไปผมจะเน้นในเรื่องพุทธคุณ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างแต่ผมทุกวันเนี้ยผมไม่ได้แฝงพระพระที่มีเก็บเนี่ยเป็นพระที่ผมเชื่อว่ามีพุทธคุณทุกองค์ แต่ผมทุกอย่างทุกวันนี้เนี่ยผมใส่อยู่แค่สององค์เท่านั้นเองนะฮะใส่ เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะฮะ กับ เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าที่อยู่ติดตัวผมโดย ไม่ใส่ไม่ได้แล้วก็ห่างไกลไม่ได้ครับผมว่าคนชลบุรีรู้จัก ผมเยอะมากแล้วทุกคนรู้ว่า ในเหรียญชั้นนำในพระชั้นนำอยู่ที่ผม ถือครองซะเยอะมากเลยครับเนี่ยฮะที่ผมเมื่อวานนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ผมสะสมนะฮะเป็นแค่ส่วนหนึ่งผมเคยโดนไฟดูดนะฮะ แล้วก็โดนไฟดูดแล้วผมเนี่ยรอดชีวิตปาฏิหาริย์เลยนะฮะตั้งแต่อายุสิบเจ็ด ผมเลยประวารณาไว้ในใจเลยว่า มีโอกาสเนี่ย ผมจะหาเหรียญหลวงพ่อโสธรที่เป็นรุ่นแรกของพระองค์ของหลวงพ่อเนี่ยมาเก็บไว้อันนี้หลวงพ่อเหรียญหลวงพ่อโสธรเนี่ยอันนี้เป็นเหรียญอาร์มนะฮะปีสองพันสี่ร้อยหกสิบ สองสี่หกศูนย์เป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อโสธรนะฮะเป็นเนื้อเงินพิมพ์ทรงอาร์มเนี่ยเป็นเหรียญในฝันของผม วันนี้ที่ได้มาครอบครองเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ลงเป็นองค์ดาราในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะฮะอันนี้ก็เป็นเหรียญ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะฮะรุ่นแรกพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามเป็นเหรียญที่หลวงพ่อเนี่ย แจกในการหล่อพระพุทธรูปที่วัดสัตหีบนะฮะเป็นเหรียญยอดนิยมอันดับหนึ่งของภาคตะวันออกเลยนะฮะกับอีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญสมเด็จพุทธโฆษาจารย์เจริญสุขบดนะฮะคนชลบุรีจะเรียกว่าสมเด็จวัดเขาเพราะท่านมีตำแหน่งเป็นถึงสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เป็นคนชลบุรีนะฮะสมเด็จวัดเขาเนี่ยชื่อท่านชื่อชื่อจริงท่านชื่อเจริญ นามสกุลสุขบด คือรูปถ่ายโบราณเนี่ยนะฮะ อย่างเหรียญบางเหรียญยกตัวอย่างอย่างเช่นเหรียญของเสด็จเตี่ย เหรียญข้าวหลามตัดที่เล่นกันเป็นราคาเป็นล้านเนี่ยนะฮะ ไม่ทันพระองค์เป็นเหรียญที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพ ที่ท้องสนามหลวง เมื่อปีสองสี่หกหกเหรียญเนี่ยไม่ทันพระองค์ยังเล่นกันตั้งเป็นล้านล้านหลายล้านบาท แต่ภาพถ่ายเนี่ยทันพระองค์ผมนี่เป็นแรงบันดาลใจที่ผมเก็บว่าภาพถ่ายเพราะว่าในระบบสากลเนี่ยนะฮะวงการรูปถ่ายเนี่ยเป็นวงการที่เล่นกัน ระดับโลกนะฮะ ภาพที่ผมชอบก็มีหลายภาพเลยนะฮะอย่างเช่นวันนี้ที่ผมที่จะนำมาให้ดูก็เป็นภาพของรัชกาลรัชกาลที่ห้าเป็นภาพพิธีบรมราชาภิเษกครั้งที่สองก็คือ การเป็นพระมหากษัตริย์อย่างเป็นทางการผมจะมีสองภาพนอกจากภาพนี้ได้อีกแอคหนึ่งก็คืออีกโพสต์หนึ่งที่ท่าน วางพระองค์แตกต่างกันครับอันนี้ก็เป็นภาพของภาษาชาวบ้านเรียกว่าพระนางเรือล่มหรือจริงๆก็คือพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ภาพนี้สำคัญตรงด้านหลังมีลายพระหัตถ์ของจริงๆเลยนะฮะเขียนด้วยดินสอนะฮะ ว่าพระนางเจ้าสุนันทา เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญแห่งความภาคภูมิใจของผม เหรียญ ลายเซ็นอาภากรนะฮะล้อมรอบด้วย รัศมีของพระอาทิตย์ เป็นเหรียญของกรมหลวงชุมพร สร้างเพื่อเป็นที่ระลึกในการเปิดวังนางเลิ้ง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เป็นเหรียญที่ทันพระองค์นะฮะพบเจอแค่สองเหรียญและเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยที่สุดครับ เหรียญนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ผมภูมิใจมากๆเป็นเหรียญของรัชกาลรัชกาลที่ห้าเขาเรียกว่าเหรียญหลักแจวเป็นเหรียญเนื้อดีบุกเป็นเหรียญ ลองพิมพ์นะฮะก่อนที่ จะปั๊มเหรียญจริงนะฮะเหรียญดีบุกเนี่ยพบเจอเพียงแค่สามเหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญเดียวนะฮะในสามเหรียญ ของทั้งโลกนี้นะฮะที่เป็น มีตัวพระอักษรอีกสองเหรียญเนี่ย จะเป็นช่อชัยพฤกษ์แต่เหรียญเนี่ยที่ผมได้ครอบครองอยู่เนี่ยเป็นเหรียญที่มีการ แกะเป็นตัวอักษรระบุว่า เนื่องในงานอะไรนะฮะเหรียญหลักแจวนี่คือเป็นเหรียญ ที่มีรูปหน้าคนเนี่ย เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในแผ่นดินไทยนะเหรียญดวงตาจุลจอมเกล้าอันนี้สำคัญตรงเป็นเครื่องราชที่แจกให้กับ คนสำคัญแล้วก็อันนี้สำคัญคืออันนี้เป็นกล่องเดิมๆมีรูปเป็นเหรียญเครื่องราชที่พระองค์ท่านแจกถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยจะได้ก็คือคนระดับนายกรัฐมนตรี นะฮะ แต่บล็อกจะต่างกันเป็นรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นไม้ม้วนคำว่าให้นะฮะ กับคำว่าให้รุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นไม้มาลัยครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญสำคัญมากอีกเหรียญหนึ่ง โดยอยู่ในสภาพกล่องเดิมๆซึ่งหายากมากแล้วในปัจจุบัน อย่างที่ผมนับถืออย่างสูงสุดในชีวิตเลยนะฮะก็คือเหรียญของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าพระพุทธเจ้าหลวง เพราะว่าพระองค์ท่านน่ะ มีบุญคุณต่อคนไทยทุกพระองค์ ถ้าเราไม่มีพระองค์ท่าน ผมอาจมารุ่นนี้ผมอาจจะเป็นทาส อาจจะไม่มี นามสกุลเป็นของตัวเองไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง วันนี้ผมนำเหรียญ มาสองเหรียญเลย อันนี้ไฮไลท์สูงสุดในชีวิตผมเลยนะครับเป็นเหรียญป่าพ่อนะฮะ ของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า เหรียญที่ผมถืออยู่มือซ้ายเนี่ย เป็นเหรียญตัวอย่างหรือเหรียญ pattern อันนี้เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่ง เป็นเหรียญที่ใช้พระราชทานแจกจริงนะฮะ เหรียญป่าพ่อสองเหรียญนะคือหนึ่งเป็นเหรียญตัวอย่างสองเป็นเหรียญที่ใช้พระราชทานแจกจริงครับ เหรียญนี้นะฮะผมได้มาจากการประมูลที่ประเทศฮ่องกงผมจะประมูลมาจากบริษัท Stack and Bower นะฮะ ทีนี้ในการประมูลวันนั้นนะอยู่ในช่วงโควิด ตัวเราเองเราไม่สามารถไปได้หรอก เราต้องประมูลทางอินเทอร์เน็ตวันนั้นผมก็ไล่เคาะทางอินเทอร์เน็ตไล่เคาะไล่เคาะไล่เคาะไปเรื่อยๆมีมีพี่ท่านหนึ่งที่ผมเคารพเขามากเลยนะฮะพี่ท่านเนี้ยผมเนี่ยไล่แข่งเขาเคาะไปเคาะมาจน limit ในวงเงินวันนั้นนะแปดแสนบาท เคาะไปเต็มเพดานพี่เขาติดเพดานแปดแสน ทำให้เป็นอุปสรรค ในการที่พี่ท่านเนี้ย ไม่สามารถที่จะไล่เคาะต่อไปได้ผมคิดว่าผมต้องได้แน่นอนละเคาะไปเรื่อย บังเอิญ มีเศรษฐมหาเศรษฐีจีนคนหนึ่ง มาไล่เคาะด้วยครับผมก็ไล่เคาะไปเรื่อย อยู่ดีๆนะฮะ Stack and Bower ฮ่องกงมีข้อความกลับมาว่า Creation หยุดประมูลก่อนเนื่องจากมีนักประมูลผู้ประมูลท่านอื่นไม่สามารถ เข้าระบบได้เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดและทำไมต้องมาเกิดวันนั้นเนี่ยกลับมาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลวันนั้นเป็นการที่ข้อประมูลนะฮะเป็นช่วงนั้นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และก็มีกรณีที่ ลูกสาวของประธานบริษัทหัวเว่ยโดนล็อกตัวนะฮะในเวลานั้นนะฮะทางจีนเนี่ยได้ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลย เพราะท่านจีนมองว่ามีการแทรกแซงจาก ประเทศตรงข้ามแล้วแล้ว investor ที่เคาะประมูลอยู่ณขนาดนั้นเนี่ยเป็นคนจีนมหาเศรษฐีจีนที่ไล่กับผมเหลือแค่ สองต่อสองละที่ไล่ประมูลเหรียญเหรียญตัวอย่างเหรียญเนี่ยสุดท้ายทางประเทศจีนไม่สามารถที่จะเปิด สัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ Stack and Bower เนี่ยฮะก็บอกว่าต้องเปิดประมูลต่อได้เลยโดยที่นักลงทุนชาวจีนหรือผู้มหาเศรษฐีจีนที่เป็นผู้ประมูลเป็นคู่แข่งผมเนี่ยยอมถอนตัวสุดท้ายไล่ไปอีกไม่กี่ step ไม่มีใครใครไล่ต่อผมเป็นผู้ชนะได้เหรียญ ป่าพ่อของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเหรียญ pattern หรือเหรียญตัวอย่างที่แกะบล็อกผิดพลาดที่มีจำนวนสองเหรียญในจำนวนเหรียญเงินนะฮะกลับมาที่ประเทศไทย ผมเดินตามรอยพระบาทของพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จพ่อล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าผมเนี่ยจะไปฝรั่งเศสไปไปอังกฤษ รัสเซียเยอรมัน ไปตามที่ต่างๆที่พระองค์ท่านไปเสด็จประพาสยุโรปเนี่ยผมเข้าไปตามร้าน antique shop เชื่อไหมฮะว่าผมเนี่ยพระองค์ท่านทุกครั้งที่เจอร้าน antique shop ผมดีใจมากร้านวัตถุโบราณผมเนี่ยนึกถึงพระองค์ท่านตลอดเวลาทุกครั้งที่เห็นหน้าชื่อป้ายว่าเป็น antique shop ผมจะบอกเลยว่าเสด็จพ่อเสด็จเตี่ย ให้ลูกได้เจอ ของสำคัญของพระองค์ ทุกครั้งที่เข้าไป ผมได้ทุกครั้งเลยผมไปเจอเหรียญสำคัญสำคัญ ในราคาที่ถูกมาก ผมบอกกับเสด็จพ่อก็คือล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าแล้วก็เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์นะครับ ผมจะทำพิพิธภัณฑ์ เพื่อเทิดพระเกียรติให้กับล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ ผมจะทำพิพิธภัณฑ์ที่พัทยา ขอให้งานสำเร็จ ทุกวันนี้ผมก็ซื้อ หรือก็เช่าบูชา วัตถุมงคลหรือของสำคัญไม่ว่าจะเป็นภาพถ่าย เครื่องราช และก็เหรียญสำคัญของพระองค์ท่านเข้าอยู่ตลอดเวลาเพื่อรวบรวมที่จะทำ พิพิธภัณฑ์ เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์นะฮะ คืออย่างนี้นะฮะจะสะสมอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรืออะไรผมอยากให้เล่นให้ได้เป็นมาตรฐานให้สะสมในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็เป็นมาตรฐานสากลถ้าคิดในแง่ธุรกิจก็เป็นการลงทุน อีกทางหนึ่งเพราะว่าเงินของเราไม่หายสมมุติซื้อเหรียญมูลค่า หนึ่งแสน บาทเหรียญก็ยังคงอยู่ที่ หนึ่งแสน เงินไม่ได้ไปไหนนะฮะยังคงอยู่ เราเอาเงินไปฝากธนาคาร ดอกเบี้ยปัจจุบันก็น้อยมากแต่เราเอาเงินไป invest หรือไปลงทุนในเหรียญเก่า มูลค่าเพิ่ม อยากจะบอกไว้ว่า แม้แต่ตัวเราตายไป ความดีก็ยังคงอยู่ ไม่ตายไปกับตัวเรา เราทำความดี ไม่มีคนลืม คนยังระลึกนึกถึงเราตลอดเวลา นะฮะอย่างที่ผมแนะนำน้องๆ อย่าลืมเรื่องไหว้ห้าครั้งนะครับอย่าให้น้องๆหรือคนรุ่นหลังๆเนี่ยได้ยึดถือ คือความกตัญญู ไหว้พระพุทธไหว้พระธรรมไหว้พระสงฆ์ไหว้คุณบิดามารดาและไหว้คนที่ดีมีพระคุณ ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลเราครับผมไหว้ห้าครั้งนะครับ